ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับเรียกว่าตลาดหุ้นนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยสดใสพอสมควรนะครับเด้งกลับขึ้นมาแบบต่อเนื่องเลยวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยหุ้นการบ้านเนี่ยอาจจะมีหลายตัวหน่อยก็ติดตามกันและกันนะครับก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามให้กับช่อง Mark3 ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องนั่นเองครับสำหรับคนที่กดแล้วขอบคุณมากๆเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยเริ่มต้นครับสิ่งที่เราต้องดูวันนี้นะครับตลาดเนี่ยบวกขึ้นมามูลค่าการซื้อขาย 42,000 ล้านนะครับกลับมาแบบ พอสมควรแต่ถามมานะว่า มันถึงจุดที่น่าสนใจหรือยังก็ตอบได้เลยว่ายังครับเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายตามหลักแล้วนะที่จะบวกขึ้น 10% หรือว่าถึง 20% ได้เนี่ย volume มันต้องซัดไปประมาณ 60,000 นะครับแล้วก็แก๊งต่างประเทศต้องขั้นต่ำอยู่ที่ 35,000 ถึง 45,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็น pattern พื้นฐานเนาะแต่สิ่งที่เราเห็นครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานเนี่ยย่อลงมาวันนี้บวกกลับขึ้นไปแต่สิ่งที่เจอคือต่างชาติเนี่ยไม่ได้ฟื้นกลับเข้ามาเยอะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ story ของสถาบันนะครับที่มีการเข้าซื้อเข้าขายหรือว่า คนที่เขามีการเก็บหุ้นเพิ่มนะครับทยอยกลับเข้ามาแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยยังไม่มาครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงการวางแผนของ คนที่ลงทุนระยะยาวกันสักนิดหนึ่งเนาะแต่ตัวมาร์กเองเนี่ยเริ่มขยับออกไปในส่วนของอเมริกากับเวียดนามแล้ว นะครับเริ่มมีไปซื้อในส่วนของต่างประเทศเดี๋ยวรอให้พอร์ตของต่างประเทศดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ทรงใช้ได้เนี่ยจะเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคคราวนี้เราไปอัปเดตข่าวหุ้นกันดีกว่าว่ามีตัวไหนน่าติดตามกันบ้างโรจนะครับดิวจีนจริงๆโรจนะเนี่ยมาร์กว่าอีกตัวหนึ่งน่าสนใจกว่าวันนี้ติดสแกนมาด้วย โรจนะเขาบอกว่าดิวจีนขยายพื้นที่นะครับดันพอร์ตโตไปดูโรจนะสิ ว่าเป็นอย่างไรโรจนะ น่าจะสวยอยู่แล้วแหละอ้าวไม่สวยครับไม่สวยอย่างที่คิดไว้นะครับสำหรับโรจนะเนาะ เอ้ยแต่โรจนะเนี่ยมาในทรงยืน bottom นะ มีความน่าสนใจอยู่เบาๆแต่ว่ายังไม่มี volume กลับเข้ามามีอีกตัวหนึ่งแนะนำเดี๋ยววันนี้เราไปดูในหุ้นการบ้านดีกว่าแต่นั้นเนี่ยโรจนะปล่อยผ่านไปก่อนเลย มีตัวไหนอีกนะครับบีกิมนะส่องหุ้นส่องอะไร ส่องหุ้นโอ้ยส่องหุ้นไฟฟ้าครับราคาก๊าซนี่ก๊าซปรับขึ้นระยะสั้นนั่นเองสำหรับตัวบีกริมไปดูซิ บีกริม อ๋อทรงบีกิมเปิด doji ครับแต่เป็น doji ขาลงครับดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสย่อมากกว่าขึ้นนะครับบวกกับตัว สัญญาณไม่ว่าจะเป็น indicator ที่เป็น EMA นะครับ SMA พวกนี้ก็ยังไม่กลับมา อย่างนั้นรอดูดีกว่าสำหรับบีกิม CPALL ดีดรับนะครับนี่เขาบอกว่าดีดรับเงินหมื่นก็ช่วงนี้นะครับเรารับตัวที่เป็น เงินดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายๆบริษัทเนี่ยเริ่มปรับตัวนะครับเริ่มวางกลยุทธ์เกี่ยวกับที่จะมา ตอบรับตอบสนองกับกฎนะครับกฎระเบียบต่างๆของรัฐบาลที่ประกาศในตัวเงินดิจิตอลนั่นเองCPALL ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่อาจจะได้ที่ส่งตรงนั้นไปแต่ว่าเราต้องรอเคาะก่อนเนาะเพราะว่ามันจะมีสินค้าบางประเภทที่ไม่สามารถใช้ digital wallet ได้นั่นเองครับ CPALL แต่มาร์กว่าน่าจะมาเพราะว่าวันนี้เห็นของ CP Extra มา โอเค นะครับเห็นแล้วว่าตัว CPALL เนี่ยกลับขึ้นมาแบบ แข็งแรงเลยนะกรอบเนี้ยสำหรับมาร์คถือว่าแข็งแรงราคา CPALL ครับ57ก็ยังอยู่ในกรอบที่ดีเห็นปะมันยังอยู่ในกรอบที่เราวางไว้นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเทรดตัวนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะเริ่มวางแผนได้เลยเพราะว่าวันนี้ volume มา peak โคตรๆนะครับ มีตัวไหนอีก AOT นี้สำหรับปล่อยผ่านไปก่อนได้ปะ แต่ว่าให้ไปดูกราฟก่อนเนาะเขาบอกว่าพร้อมฟื้นนะครับตัวแก่งเนี่ยเรียกค่าธรรมเนียมหนุน ต้องบอกว่า duty free ของ AOT เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการปรับนะครับก็อาจจะทำให้ได้รับผลกระทบพอสมควรนะ จะไม่มีการขายนะครับเดี๋ยวรอมติกันอีกทีหนึ่ง ราคายังย่อต่อเนื่องครับถามว่าจุดที่สนใจใน AOT สนใจตรงไหนสนใจที่ราคา40 30-40 บาท นะครับรู้สึกว่ามันแฟร์ตรงนั้นมากกว่าเนาะตัวนี้ก็อาจจะปล่อยผ่านไปก่อนถึงได้บอกแบบนั้นเอง มีตัว True ครับมีการแจ้งงบเขาบอกว่างบของ True จะออกมาดีดีจริงหรือเปล่าแถมวันนี้บวกสวยด้วยนะตัว True พรึบ โอ้ตัว True นี้แบบพุ่งทะยานต่อเนื่องเลยนะเอาตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่มกราเนี่ย วิ่งมาเรื่อยๆจนถึงสิงหาเนี่ยปรับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ย สมมุติใครที่ได้ไปโซนแนวรับตรงนี้ของเราโอ้เกือบ 100% แล้วอะ สำหรับตัว True นะครับใครที่สนใจตัว True นะคุณต้องวาง stop loss ให้เจอนะครับถ้าเป็นมาร์คเนี่ยมาร์คจะใช้ stop loss ตรงนี้ นะครับ 8.7 นะครับแต่ว่าถามว่า มันเด้งมา wave ไหนแล้วเนี่ยม้ามองว่าใกล้แล้ว เนี่ยใกล้แล้วใกล้ชนแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ตัว True เนี่ยมีแรงย่อลงมาเนาะถึงแม้งบจะออกมาดีนะครับแต่มาก็ยังมองว่าตัว กลุ่มสื่อสารเนี่ยมันยังไม่ใช่ target สำหรับมาร์คนะครับแต่ใครที่สนใจก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับตัว True นะครับ มีตัวไหนอีก KKTNP ไอตัวเนี้ยกระตุ้นรับอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะเห็นไหมมันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับพวก digital wallet ต่างๆไปดู KK ตัว KK Super Store นะครับโอ้โหราคาก็ดิ่งนะครับสุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นมามันเด้งกลับมาตอนไหนวะ ไปดูซิ มาเด้งเอาช่วง ช่วงแป๊บเดียวนะเปิดลบแล้วก็ปิดเด้งเลยแสดงว่าเอ๊ะถ้ามาร์กมองอย่างเงี้ยมาร์กจะมองว่า volume เช้าอ่ะเกิดอะไรขึ้น นะครับต้องไปหาสาเหตุให้เจอก่อน เนาะถึงจะเริ่มเข้าเทรดดังนั้นเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยอาจจะยังไม่อยู่ในจุดที่เรามองนะครับไปดู TNP TNP อุ้ยลักษณะคล้ายกันเลยอ่ะ เฮ้ยอยากรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับ volume ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอไปสืบไปหาก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับต้องอาจจะไปดูตัว volume ย้อนหลังหน่อยว่า volume ย้อนหลังเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับ2ตัวนี้ไม่อยู่ในจุดที่น่าสนใจครับปล่อยผ่านไปเลย <laughs> นะครับก็จะมีต่อมาครับ auction จัดหนักแคมเปญนะครับ auction เนี่ยก็จัดหนักจริงแต่แคมเปญมันจะดึงมาได้จริงเหรอเพราะว่าตัวหนี้เสียของกลุ่มรถยานยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่สามารถชำระหนี้ได้ด้วยตัว auction ครับแนวรับถ้าสนใจอยู่ที่โซนนี้เลย 9.5 ครับ stop loss เพื่อนๆใช้กรอบนี้นะกรอบล่างนะเนี่ยโซนแนวรับมาจะสนใจตรงนี้ 9.5 ตรงนี้แล้วก็แนวรับstop loss ใช้ประมาณ 9 บาทนะครับสำหรับตัว auction แบบนี้จะ work กว่าเพราะว่าถ้าเรานับจากการปันผลตัวนี้ค่อนข้างดีครับตัวต่อมาซิก้าครับเดินเกมนะครับเจาะ กลุ่มเกษตรกร ตัวซิก้า หลังจากข่าวเกี่ยวกับ ตัวบิตคอยหายไปเนี่ยตัวซิก้านี่ก็ไม่ได้รับความสนใจอีกเลยต้องพูดอย่างนี้นะครับหายไปเลยอ่ะต้องพูดแบบหนักๆตัวซิก้าครับยังย่อลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลุด low ด้วยนะครับหลุด low ไปที่เรียบร้อยดังนั้นเนี่ยโซนนี้ยังไม่อยู่ในจุดที่น่าสนใจครับขออนุญาตปล่อยผ่านไปเลยนะครับ SK SK นะครับเตรียม book รายได้อสังหา SK โอเค ตัว SK เตรียมรับรายได้เอ้ยมันก็รับจริงนะตัวกราฟเนี่ยขึ้นถ้าเราตีกรอบเนาะแนะนำแบบนี้นะถ้าใครจะเล่นตัว SK นะ คุณตีกรอบนี้ก่อนเลย คุณตี2กรอบนี้นะครับจากนั้นวาง pattern ครับ วาง pattern ตัว grid box ตรงกรอบนี้แหละ เพื่อหาจุดในการที่จะเข้าเทรดอุ้ยโซนนี้ดีด้วยโซน4นะครับถือว่าใช้ได้4ถึง2เนี่ยดีเอา2เป็น stop loss ได้ครับใช้4เป็นแนวรับคุณสามารถเล่นได้เลยส่วนแนวต้านก็มอง6ก็ได้แบบเนี้ยถ้าหุ้นมันวิ่ง pattern แบบนี้นะการวางแผนจะค่อนข้างง่ายนะครับในการเล่นรอจังหวะเดียวคือ volume มาแบบนี้จบปิดจบได้เลย ประมาณนี้นะครับคราวนี้เราไปดูหุ้นการบ้านดีกว่านะครับมีตัวไหนบ้าง ก่อนจะไปดูหุ้นการบ้านขอดูภาพของเซตก่อน ภาพของเซตบอกว่ายังไง 1,280 นะครับ เป็นแนว แบบ stop loss ของเรานะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยมองไว้ในโซนกรอบนี้แหละนะครับ กรอบประมาณ 1,300 แต่ไม่คิดว่าจะขึ้นมาถึง 1,320 ได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ 1,311 นะครับ เป็นแนวนี้เป็นแนวรับได้ แล้วก็ stop loss เดี๋ยวรอดูว่า ตัว pattern จะยก low ได้ไหม ถ้ายก low ได้แบบนี้มีโอกาสที่จะไปต่อได้สำหรับตัวตลาดเซ็ตแต่มามองว่าน่าจะยังไม่ขึ้นมาครับ ตัวแรก Com7 นะครับ Com7 เนี่ยแนวรับ 20.1 ตรงนี้มาจะเริ่มเฝ้าแล้วนะครับ มาอยู่ในกรอบที่เราสนใจแล้ว Stop Loss ใช้ที่เดิม 19.4 ส่วนแนวต้าน 22 ครับ ต่อมา Global Global นี่ย่อมาถึงแนวรับแล้วรอดูพรุ่งนี้อย่างเดียวว่ายืนเหนือ 15.4 ได้ไหม ถ้ายืนได้พร้อมไปครับกับ Global นะครับ ก็รอดูได้เลย ส่วนแนวต้านมองที่เดิม 16.5 นั่นเองครับ ตัวกราฟครับ กราฟเนี่ยขึ้นจนแบบชนสุดกราฟอ่ะ <laughs> คือไม่หยุดเลยนะครับ ตัวเนี้ยมาอาจจะไม่ได้ follow ตามนะครับ จนกว่าจะย่อลงมาในโซน 45.5 นะครับ ถ้าเขาทะยานเหนือ 49 แบบเนี้ยมาจะไม่ follow เนาะ เพราะว่ามาร์ครู้สึกว่าโอกาสได้มันน้อยแล้ว เพราะว่าราคามันดีดกลับขึ้นไปเยอะแล้วนั่นเองนะครับ โอเคก็อาจจะปล่อยผ่านครับ แต่ว่าแนวรับยังใช้ที่เดิมนะ 45.5 ครับ KTB ตัวนี้น่าสนใจครับ เพราะตัว KTB เนี่ยมันมากับตัวเกี่ยวกับรัฐบาลอยู่แล้ว เอาง่ายๆนะครับว่าถ้ามีนโยบายอะไรที่รัฐบาลออกมาให้เพื่อนๆมองแบบนี้ก่อน ถึงแม้ไอ้ตัว เกี่ยวกับไอ้ทางรัฐจะออกมาเนาะ แต่มามองว่าอานิสงส์ของทางรัฐอ่ะมันก็ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะเห็นว่ามันจะเริ่มมีสลากเอยหรือว่าตัวกองทุนอะไรต่างๆออกมา แต่ให้ใช้แอปเป๋าตังนะครับ แอปเป๋าตังเนี่ยน่าจะเป็นตัวชูโรงของรัฐบาลเนาะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ดันตัว KTB ขึ้นไปได้ครับ เรายังไม่เห็นตัวราคา KTB ย่อลงนะ และสัดส่วนของงบออกมาสวยด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวรับ 17.4 ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ถ้าได้ถือว่าคุ้มครับ Stop Loss 17 ส่วนแนวต้านมองที่ 18.5 ครับ ไทยคมก็ยังทะยานไปต่อครับสำหรับไทยคมเนาะ ไทยคมแนวรับ 11 ครับ 11.7 Stop Loss อยู่ที่ 11.1 แนวต้าน 13 บาท เพื่อนๆก็คำนวณเอาแล้วกันว่าเราคุ้มไหมกับ position นี้ ถ้าเรามองว่าไม่คุ้มมันมีอีกหลายตัวครับ 907 ตัวที่เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้นั่นเองครับ ต่อมาแพน B ทะลุกรอบครับ แต่แพน B เนี่ยมันเพิ่งมาต้นเทน มาเลยอยากให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ครับ ปรับเป็น time frame ที่สั้นลงครับ จากนั้นยกระดับตัวเองขึ้นครับ ยกระดับตัวเองขึ้นมาตรงนี้เพื่อหาจุดนะครับที่เราจะเข้ารับแล้วก็ค่อยปรับกลับมาเป็น time frame day เราก็จะเห็นแล้ว โอเคเห็นปะ pattern กรอบครับ แนวรับ 7.25 stop loss ใช้ 7 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 7.8 ครับ แล้วก็มีโอกาสไปถึงด้วยสำหรับตัวแผน B ครับ ตัวต่อมา TCAP ชนเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เรียกว่าต้นเทนแบบชัดเจนขอยกนะ ตัว TCAP ไปดู time frame ที่มันสั้นลงนิดนึง โอ้ เดี๋ยว time frame 15 ยังเอาไม่อยู่เลยเหรอ ไปดู time frame tick time frame 1 นาทีสิ1 นาที 1 นาที ปึ๊บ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 แล้วก็กลับขึ้นมาอ๋อ เจอสาเหตุของ1 นาทีแล้ว มาดอกสุดท้ายครับเพื่อนๆมาดอกตอน4 โมงกว่า นะครับสำหรับตัว TCAP ดังนั้นพรุ่งนี้ครับใครที่จะ day trade คุณเจอแล้วครับสำหรับตัว day trade ครับ แนวรับนะครับใช้ 45.7 stop loss ใช้ 44.75 ส่วนแนวต้านมองที่ 48 บาท นะครับสามารถเล่นได้สำหรับตัวธนชาตตัวนี้นั่นเองรอดูพรุ่งนี้ day trade ได้เลยครับ ตัวนี้แหละครับที่จะเอามาแนะนำรอบนี้ครับก็จะเป็นตัวอมตะนั่นเองนะครับเห็นโรจนะออกแล้วใช่ปะแต่อมตะดูทรงสิสวยกว่าเยอะ แนวรับ 22.5 ครับ stop loss ใช้ 21.4 แล้วก็แนวต้าน 24.3 สำหรับตัวอมตะคุณต้องรออย่างน้อยเป็นสัปดาห์ครับเนื่องจากตัวอมตะเนี่ยจะทำกำไรได้เป็นราย week ราย day จะไม่ค่อยทำกำไรได้ถ้าเพื่อนจับราย week ได้ตัวนี้ทำกำไรง่ายมากๆนะครับสำหรับตัวอมตะเนาะ RSI ถือว่าเชิดได้ดีครับน่าจะขึ้นไปต่อได้สำหรับตัวอมตะพรุ่งนี้รอรับชมได้เลย ไปต่อเมเจอร์ครับเดดพูลออกมาทำเอาหลายคนแบบต้องกลับไปเลยอ่ะต้องกลับไปดูหนังในโรงอ่ะทำให้เมเจอร์ได้อานิสงส์ตรงนั้นตัวราคาหุ้นเนี่ยมันจะตอบสนองกับตัวโปรแกรมหนัง จริงๆโปรแกรมหนังเลยเอาตัวโปรแกรมหนังเป็นตัวจับ แล้วเดี๋ยวยิ่งแบบปลายปีจะมีหนังเรื่องไหนออกหนังเรื่องดังยิ่งเป็นแบบบล็อกบัสเตอร์หรือว่าจะเป็นพวก หนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรที่น่าจะดีเนี่ยอันนี้จะทำให้ราคา2ตัวนี้กลับขึ้นไป นะครับแนวรับ 12.8 ครับ Stop Loss ใช้ 12.1 แนวต้าน 13.5 นั่นเองนะครับ ดู RSI สิโอ้โห RSI กำลังมาเว้ยน่าจะไปต่อครับตัวมูชิครับตัวนี้แนะนำเหมือนกันนะแนวรับอยู่ที่ 46.5 Stop Loss ใช้ 44.5 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 50 ครับสำหรับตัวมูชิ มูชิย่อมาสักพักตอนนี้ถึงเวลากลับมาของมูชิแล้วมาบอกว่ามูชิน่าจะไปนะดูจากจำนวนสาขาที่จะเปิดอีกประมาณ 10 สาขาบวกกับ จำนวน คนใช้นะครับที่เข้าไปซื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ถือว่าแมสพอสมควรนะครับสำหรับมูชิในประเทศไทยเนาะก็ทำได้ดีครับอย่างนั้น follow ตามเลยนะ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับมีหลายตัวที่เอาเข้ามาแล้วก็มีบางตัวเนี่ยมาร์คตัดทิ้งไปเนื่องจากตัว volume มันไม่ได้เยอะนะครับก็เลยตัดทิ้ง ก็ลองไปดูกันได้ครับมีหลายตัวที่น่าจะทำการบ้านได้ในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะครับจะลงตัว หุ้นปันผลให้นะครับจะมีการอัปเดตตัวหุ้นปันผลว่าเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็มาเช็คกันหน่อยว่ารอบหน้าเราจะเอาแบบไหนนั่นเองถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Mark T ด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับใน EP หน้าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ